มีแนวกินขาไก่ตีกินมื้อนี้ อ่อนปลาน้ำลวกไก่ของเขาว่าอีตัวนี้
พวกเนี่ยเห็นพวกไปวิญญาณตัวตนอยู่เซเว่นก็สนานได้เวลาไปเซเว่น
ลาบเลือดเบิ่งนะ แซ่บๆเบิ่งกันดู พี่น้องเอ้ย
รับข้าว
รับข้าว
อืม อู้ก็งามเว้ย ใส นี่แล้วกัน โชว์
เอาหน้ามาเบิ่งดู ลาบไก่เปื่อยก็ยังสิลาบพี่น้อง ลาบไก่ ใส่ใบ มอน ชื่นใจ เอาไว้ ได้เวลาแล้วเจีย ไก่หยาบหยาบ น้อยๆตอนใหญ่บ่ได้เหนียว ไก่ไก่ ของแสบไก่เบิดตัวก็มีแต่ไตมันนี่แหละเด้อ แสบคักพี่น้อง จบ มาไว้มาไว้ อืม ลาบเลือดครับ อันหนึ่งลาบไม่เลือก ลาบเลือดน้อยเดียวพอ เอาเจาะอันนี้ให้พวกหญิงชรา ใส่เลย ใส่เลย ลาบก็ง่ายเลย ลาบ ง่ายมาก ลาบไก่ แซ่บอยู่บ่ บ่แซ่บมีแต่หมาว่า <laughs> ปรุงลาบเลือดแล้วครับ พวกเล็กไก่ อันนี้คือดี ใส่เลย ลาบไก่ใส่ดีงัวครับ พริกซอยนั่นครับต้องแซ่บ ตามด้วย ใส่ไม่เยอะเราทำมากินไม่ได้ แล้วเราก็เริ่มโคเลโคเล นิดหนึ่ง เดี๋ยวเมียด่าขี้เกียจล้างถ้วยเทเลย จบ ไป กินกันเลย